สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาเราแวะเวียนไปที่เมืองสงขลานะครับ ผ่านไปแถวนั้นครับ เราเลยไป เยี่ยม พรรคพวกเราหน่อยครับ เป็นลิงแสมหางยาวที่เขาตังกวนนะครับ เป็นซุปตาประจำช่องตัวพ่อเลยครับ ไปดูครับว่าตอนนี้เพื่อนๆบัดดี้เราครับ เขาเป็นอยู่กันยังไงครับในช่วงโควิดมีนักท่องเที่ยวไปกันบ้างหรือเปล่าครับ อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยครับ โอ้โห เพื่อนๆเรา กินกันใหญ่เลยครับ ทั้งตัวเล็กตัวน้อยตัวแม่ตัวลูกครับพากันลงจากเขาตังกวนมากินอาหารครับ อย่างที่เห็นในภาพครับ หลวงพี่หลวงพ่อ ที่ มีกิจนิมนต์มาแถวๆนี้ครับ ก็มาแวะเวียนเอาอาหาร มาเลี้ยงฝูงลิง แสม ที่เขาตังกวนหลังนี้ครับนี่ครับ บางตัวก็ไต่จีวรขึ้นไปครับแม่เป็นห่วงหลวงพี่จริงๆครับนี่ถ้าจีวรไม่แน่นเนี่ยถึงกับจีวรปลิวนะครับ <laughs> สนจริงๆครับดูครับเนี่ยมันมาล้อมหน้าล้อมหลังครับ แย่งชิงอาหารที่หลวงพี่เอามาแจกครับนี่นี่นี่บางตัวก็ ดึงจีวรเลยครับเนี่ยเอาขอผมมั่งขอผมมั่งขอผมมั่งครับเอาไม่ทันครับบางตัวที่กินก็กินไปครับบางตัวที่ไม่ได้กินก็เนี่ยแย่งกันเอาจีวรหลวงพ่อหลวงพี่นี่แหละครับ นี่ครับตรงไหนที่ใครมาให้อาหารเนี่ยครับฝูงลิงเหล่านี้ก็จะลงมารวมกลุ่มกันครับ ก็จะเป็นภาพแบบนี้แหละครับไก่ที่ผ่านไปผ่านมาที่เขาน้อยเขาตังกวนครับ ไปให้อาหารเนี่ยมันก็จะมารุมมันก็จะมาล้อมกันแบบนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งสีสันนะครับของการท่องเที่ยวที่บริเวณชายหาดแหลมสมิลาครับใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็มักจะพาลูกพาหลานมาดูลิงพวกนี้แหละครับ มันก็ไม่ได้ดูอะไรมากมายนะครับแต่อาจจะ ล้อมมารุมกันนิดหน่อยครับถ้าเกิดว่าใครมาให้อาหารเนี่ยครับดูน้องคนนี้ครับ ทีแรกก็ค่อยๆให้ทีละเม็ดสองเม็ดทีละกำสองกำครับ แต่เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับดูครับพอมันรู้ว่าอ่ะตรงนี้มีอาหารแล้วดูครับดูครับเดี๋ยว นี่ครับ ทีแรกก็จะหยิบทีละกำทีละกำให้มันครับทีละตัวทีละตัวครับอ่าอันนี้ยังพอตนนะครับ อ่ามากันแล้วครับมากันแล้วครับอ้าวขอผมด้วยขอผมด้วยอ้าวอ้าว <laughs> แม่เสียวจริงๆครับกางเกงขาสั้น
น้องปล่อยให้นกบ้างก็ได้น้องปล่อยปล่อยขึ้นบนเลยให้นกไปบิน
เดี๋ยวครับ แม่ ไตโอ้
นกอ่ะ
นี่แต่มันดึงขึ้นมาแล้วหลุดเลยจะว่าไงครับเนี่ย ดูครับนี่ครับนี่ลูกดึงดึงผมด้วยผมด้วยขอผมด้วย <laughs> มาข้างหลังครับ ขอผมด้วยขอผมด้วยผมยังไม่ได้กินครับผมยังไม่ได้กินนี่ดูสิครับ ดูพวกมันเลยครับเนี่ยครับขอผมด้วยยังไม่เห็นครับผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ขอหน่อยขอหน่อยครับนี่เจ้าตัวนี้ครับดึงไม่ปล่อยเลยครับโอ้นี่นี่ไอตัวใหญ่ก็มาไล่อ่ามากันเลยครับเนี่ยเต็มเลยครับ อ้าวนี่ครับขออีกครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับลิงที่นี่ใครมาให้อาหารเนี่ยมันก็จะมาพาฝูงมาพาลูกมามาล้อมกันครับเพื่อที่จะเอาอาหารไปกินครับช่วงนี้นักท่องเที่ยวน้อยน้อยหน่อยครับ อาหารก็บางช่วงก็ขาดแคลนนะครับ พอมีนักท่องเที่ยวมาก็มันก็จะมาล้อมมารุมกันแบบนี้แหละครับ นักท่องเที่ยวก็จะ นิยมมาให้อาหารครับดูนะครับนี่ตัวนี้ครับลูกตัวนี้ครับกินใหญ่เลยครับโอ้นี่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 ตัวแม่ก็มาแย่งครับโอ้โหนี่หิวจัดเลยครับเนี่ยนะครับหิวจัดละกินแป๊บเดียวครับหมดแล้วเกลี้ยงแล้วเรียบร้อยสองมือเอาเลยครับแม่แย่งหมดโอ้ตายแล้วแย่งหมดเลยเออตัวโตนี่ก็แย่งตัวเล็กตัวเล็กเอาไม่ตันครับ อ่าหมด ช่วงนี้ครับนักท่องเที่ยวค่อนข้างน้อยอาหารที่จะมาเลี้ยงลิงก็ไม่พอครับนี่ครับนักท่องเที่ยวก็จะพาลูกพาหลานมาดูลิงครับ มาซื้ออาหารให้กับลิงซื้อกล้วยซื้อข้าวโพดซื้ออะไรพวกนี้แหละครับ แล้วก็พามาให้มันกินครับดูครับนั่งให้อาหารแบบนี้ครับลิงที่นี่เนี่ยคุ้นแล้วครับคุ้นกับนักท่องเที่ยวไม่ทำร้ายนะครับ บางตัวนี่อาจจะแย่งอะไรกันบ้างครับแต่ก็เป็นปกติครับ มีอ่างน้ำให้คลายร้อนด้วยครับ เด็กๆเนี่ยชอบครับกับลิงครับ ลงจากเขามาอยู่แถวๆนี้แหละครับมาเล่นน้ำบางตัวก็เล่นน้ำคลายร้อนครับมาเล่นน้ำมากินอาหารจากนักท่องเที่ยว ดูสิครับนี่ครับไอ้นี่ล้วงเองเลยครับไม่รอให้แจกเลยครับล้วงเอาเองครับ ไอ้ตัวนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จครับแม่ หิวเลยครับเนี่ยเพิ่งอาบน้ำเสร็จมาก็มากินอาหารอันนี้ไม่ต้องรอให้แจกครับเดี๋ยวผมลวกเองไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมลวกเองนี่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 เดี๋ยวนี้ครับเอาเอาเนี่ยผมเอามั่งขอมั่ง โอ้ยวุ่นวายไปหมดครับเอาไม่ทันแล้วครับแจกให้ไม่ทันครับ ต้องดึงเอาเองครับ ต้องรีบแจกครับไม่งั้นเนี่ยปลิวหมดครับของครับมันจะแย่งมันจะชิงกันในตะกร้านี่แหละครับ ไม่ว่ากันครับนี่ครับร้อนๆก็ลงไปกินน้ำกินอาหารเสร็จก็กินน้ำบางตัวก็แช่น้ำเล่นน้ำคลายร้อนครับ ทุกตัวก็จะมารอกันอยู่ตรงนี้แหละครับ นี่ดูสิครับ แย่งเอาจากมือนี่เนี่ยเอาไม่ทันก็ดึงเลยครับนี่เอาแล้วไม่ทันแล้วครับนี่ครับดึงเองเลยครับ อย่าเผลอนะครับเผลอเนี่ยเสร็จพวกนี้หมดครับ ก็แวะเวียนไปให้อาหารไปซื้ออาหารให้ลิงเขาตังกวนกินกันได้นะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวน้อยลำบากไหมครับอาหารน้อยอาหารธรรมชาติก็มีอยู่น้อยครับต้องอาศัยนักท่องเที่ยว ที่มาแจกอาหารกันแบบนี้แหละครับ ทีมงานตัวพ่อเราเอามาให้ได้ชมกันอีกครั้งนะครับลิงเขาตังกวนครับ วันนี้ขาใหญ่เจ้าไมเคิลไม่ลงมานะครับยังไม่เห็นขาใหญ่ไมเคิลเนี่ยยังไม่เห็นครับถ้าเห็นเนี่ยครับกระเจิงหมดครับลิงฝูงนี้ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงพ่อค้าอาหารนะครับบอกถึงสถานการณ์
ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
ช่วงนี้อะครับ
ลิงเขาตังกวนช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวน้อยลงเยอะเลยครับ
อืมเพราะอะไรครับ
ครับ เพราะ อ่า เศรษฐกิจด้วย อ่าคนเหมือนกับว่าตังตังหายากช่วงนี้ช่วงช่วงนี้ตังหายากถึงคนจะมาทำบุญให้ลิงก็น้อย ก็น้อยครับผม
โควิดมีผลกระทบไหม
มีครับมีเยอะเลยครับ
รายได้เป็นไง
เอ่อรายได้ น้อยลงครับอ่าเที่ยวพอได้อยู่ก็คือช่วงเสาร์อาทิตย์ มีมีมีคนมาเที่ยวแต่น้อยกว่าเมื่อก่อนเยอะถึงเป็นวันธรรมดานี่ก็คือเงียบไปเลยครับผม เงียบไปเลย